เนาะโตแม่ก็ไปที่ขอนแก่นหลักๆคุณอ่าปลูกหอมแดงอยู่ทั้งศรีสะเกษคุณแต่ว่า มีความหลงไหลทางไทยในจังหวัดขอนแก่นกันแล้วกันนะคะอ่า
ถามแม่ก่อนมาเป็นอย่างแม่ที่มีความหลงไหลข้างใครในจังหวัดขอนแก่น
มันมีบึง
เดี๋ยวเดี๋ยว มีบึงเดี๋ยวแล้วแล้วบึงนี่มันเกี่ยวอหย่างกัน
บึงมันใหญ่ค่ะแม่ก็เลยมา
อ๋อ
มีบึงแกนนคร
บึงแก่นนครแสดงว่าต้องไปเฮ็ดอหย่างอยู่บึงแม่นบ่
อ่า
คันคันคันบ่เฮ็ดหยังอยู่มากบ่มากบ่ได้เป็นบ่ค่ะบึงแก่นนคร
กะพี่กับบ่รู้นะพี่เห็นแต่
เดี๋ยวค่ะจะได้ฟังล่ำบ่ค่ะ
พี่เห็น พี่เห็นแต่สี่ห้าทุ่มเขากะย่างอ้อมบึงแต่ส่วนมากพวกย่างกับบ่มีผู้ชายกับผู้หญิงได้หรอลูกก็มีแต่แบบหนูได้หรอ
อาสิได้ฟังล่ำอยู่บ่เนาะ
ล่ำได้ก็แล้วกันนะคะเพื่อเป็นการเสียเวลานะคะอ่ามื้อนี้นะคะขอหยิบยกก่อนล่ำของคุณแม่วันดีนะคะ
อ่า
มาอ่านำเสนอให้ท่านแขกผู้มีเกียรติมื้อนี้ได้รับฟังกันแล้วกันนะคะม่วนบ่ม่วนจังใดก็อดฟังเอาเด้อเอาฝากกระเป๋านะ จะรับเงินเด้อ ขอนแก่นนี้โพดพวงเมืองหลวงใหญ่ของอีสาน คงดอกคูณเสียงแคน ใส่หมอลำพอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ควรไหวคนที่หลายคือพระธาตุขามแก่น คนทั่วแดนลังวุ่นวุ่นไปไหวอยู่บ่เศร้า อ้าวตอนนี้กันแล้วกันเดี๋ยวงานจะเต็ม
พ่อพ่อหอมปากหอมคอเพิ่นว่า
เอาพ่อหอมปากหอมคอ
เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็แบบว่าพ่อ อ่าถ้าเกิดว่าแขกท่านผู้มีเกียรติท่านไหนนะคะสนใจที่จะให้อ่า
สนใจ น้องนางฟ้า
น้องน้องนางฟ้าคนนี้นะคะไปไปอัดเสียงหรือว่าอ่าไปร้องเพลงในงานต่างๆอ่าไม่ว่าจะเป็นงานมงคลหรือว่างานอวมงคลคุณน้องเขาก็ไปหมด
น้องนางฟ้า ใช่ พร้อม
นะคะอ่า
ก็ได้ว่าแต่มีรถมาหับ
บ่เอาเงินก็ได้ว่าแต่เออไปเมาทั้งหน้าเอาเมาน้ำกันเอา
หมา
แต่เหมือนต้นสวง
อ่า
อ่านะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอ่าเป็นนี่อย่างละเขาเอิญเป็น
ออเดิร์ฟ
ออเดอร์
ในช่วงแรกนะคะ
ช่วงแรกเนาะพี่น้องเนาะอ่ะต่อไปนี่หนูหนูปฏิบัติหน้าที่ต่อว่าเขาจะไปเห็นอย่าง
อ่า
ปฏิบัติหน้าที่ต่อค่ะละกามีอ่ะ ผู้อ่าละกาจะเดินทางไปอุบลนะคะจังไดกะ ขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมรับชมนะคะในการสอบประมวลผลในครั้งนี้นะคะกจังไดกะขอขอบคุณและกะฝากชื่อเสียงเรียกน้ำไว้น้ำกันแล้วกันนะคะขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณน้องลำไยอ่าน้องนางฟ้ามากนะคะ
นางฟ้า นะคะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะ
อ่า
อ่า
อ่าเราก็จะมาพบกับการแสดงในช่วงที่สองอีกสี่ชุดการแสดงนะคะ
ของ เรียนเชิญค่ะ